สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันแล้วค่ะสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะอย่างในเจมเหมือนเคยนะคะ วันนี้ที่แหละสาวอุดรบาสิบเห็นวิดีโอแล้วเนี่ยแต่ว่าอายแล้วบอกว่าเจ้าคือบ่เห็นวิดีโอว่าโอ๊ยเออเฮ็ดก็เฮ็ดว่าซั่นหิวแห้งอะนะก็เลยว่าสิบ่เฮ็ดนะบัดนี้เดี๋ยวสาวอุดรสิไปเฮ็ดแนวกินให้เราอีกเทื่อหนึ่งหนูเลยเอิ้นเรามากินนำรู้สึกว่ามันจะหลายนะคะทุกคนพูดนะอันนี้คือยำผักกะเฉดนะคะ ใส่กุ้งสับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เออผักกระเฉดนั่นแหละพี่สุเอามาให้มาค่ะทุกคนเขากินได้ตึกยังยับดูไรสันหิวอืมนะคะอุ้ยผักกระเฉด I like this green
Oh.
ขอบคุณพี่สุมากเลยนะคะแซ่บ เยี่ยม
Sap, sap.
อ๋อ
A S M R in my ear.
อะไรนะ
I said you A S M R in my ear.
อืมมีเห็ดนำขออนุญาตนั่งแทนหัวเขาค่ะถ่ายบางไงหนึ่งกินผู้เดียวคือสิบงแบบอยู่อันอยู่เมืองนอกก็มีผักกระเฉดกินนะทุกคน
Would you put Stinky in here?
เนาะแถลงนั่งมามักมันเหม็นหนูเหรอมักอืมแซ่บหลาย This is seafood sauce. Remember?
Hmm.
I made it last time. I'm just use it.
I don't care for the green one.
Yeah, I like it.
Oh no.
<sighs> นี่คือข้าวแลงสาวอุดรแต่ของไอเจมบ่แล้วต้องไปกินต่างหากเฮ็ดให้เพิ่นกินเทื่อหนึ่ง
Oh no. I'm gonna go around the green.
ไม่ใช่เก
All green.
It's good for you.
นางมอมมากผักกะเฉดหนูว่ามันหนูสิจัดการให้หนูว่า ยำผักกะเฉดใส่วุ้นเส้น กุ้ง
Go.
อืม อร่อย
Are you crying?
Hmm?
You crying?
Spicy a little bit.
You want my green?
อืม เอาผักเขียวๆออกให้เจมก่อนค่ะ อืม
I could be over there.
อืม วังเสาร์อะวังค่ะวังเที่ยง กินข้าวกับ หมก หมกหมอพุงปลาแซลมอนค่ะแซ่บๆแต่ว่ามีข้าวเหนียวขาดค่ะ
Wonder why she keeps laying in the sun.
ฮะ
Suki keep laying in the sun.
Oh, she like it.
Is your mom asleep?
อืม On and off.
Finally.
อืม I think stuck on my throat.
Water right there.
Yeah. Big piece. อันนี้แซ่บมาตือ
Hmm?
Tastes good.
Yeah, a little bit.
Hmm?
A little bit. They were, they were good in the fried rice.
Mm. You like my fried rice?
Mm. Good. You gonna make it again?
Mm. Of course. Want tomorrow? มีสาวอุดรกับอ่าง อ้ายเนาะ พากันไป เบิ่งเบิ่งครัวค่ะ ครัวที่เราจะจะทำอาหาร อืม ต้องจองไปเช่าพื้นที่ครัวเพิ่น เพื่อขอใบ เรื่องการทำ ธุรกิจขายอาหารนะคะ ต้องมีใบโน่นนี่นั่น เวลาต้องไปเช่าครัวพระเจ้านะคะ เพราะว่าบ่สามารถเฮ็ดอยู่บ้านได้
There's a little man.
เราต้องมา เฮ็ด
Little man.
สอบโน่นนี่นั่นทดสอบแต่ก็บ่ยากหรอกคือ
Little girl, girl.
She worried I'm gonna give him food.
อืม
Is it gonna rain? What do you think? You think it's gonna rain today?
I wish it have rain because my plant need it.
You think it will?
สิพาถือไปขายนกกลิ่นเป็นเพราะขาข้างทาง หนูมาเค้กกับเขาเดียวแต่ว่าหนูเค้กกับเขาบ่เก่งดอก แต่ว่าหนูมาเรียนเอาว้าวขอโทษเอ้ย
Hmm?
What's wrong?
You bumped me, she bumped me. I ready to poke my eye out now. Yeah.
หนูฝึก หนูฝึกหาเฮ็ดซอสผัดไทย ซึ่งแต่ก่อน หนูบอกเจ้าของว่าผัดไทยเป็นอีหยังที่เฮ็ดยากแฮงแล้วหนูก็บ่คิดสิเฮ็ดเพราะมันยากเดี๋ยวนี้เฮ็ดให้ไอ้ตือกินแบบ every single day, right? Before,
Pad Thai.
yeah, before I don't like um making pad thai and I'm not willing to learn because I think it's so difficult you know it's and then like when I learn and then I try you know and then it doesn't hard like I thought.
Yeah.
And then now I love cooking pad thai and then I make pad thai for him every single day. Every time I make it, he said, "Oh, never had pad thai before."
It's good though.
Mm-hmm. ไอเจมเอาเป็นคนมาเป็นอาหารไทยอ่ะ You love Thai food, right? So you kind of know like um authentic Thai food. คืออาเจมเนี่ย ชอบกินอาหารไทยเวลาไปเมืองไทยนางจะรู้ว่า อันนี้ไม่อร่อย อันนี้กินไม่ได้ คือจะมีรสชาติคล้ายๆเหมือนหนูเลยแบบถ้าไปกินร้านไหนจะบอกว่าอุ้ยอร่อยอะไรเงี้ย แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะบอกเฮ้ยนี่กินบ่ได้เลยก็สิมี taste คล้ายๆกันนะ นะ
Are you talking about the restaurant?
Yeah, like every time I uh we went back home uh, and then we went to the restaurants and then like they, when they cook, you know, some some of them we can't even eat them. You know, like horrible.
I'm talking about here.
You know, we talk about back home, and then you kind of like know what kind of like real food, you know, compare.
Uh, like here.
Yeah, and then we wanna we wanna make like a real food, like a street food.
I get up. I get upset here
Yeah.
because people like fake.
So นั่นแหละหนูก็เลยฝึกนานแต่บ่นานดอกแต่ลองผิดลองถูกมาก คือน่าจะไปกินแล้วน่าจะสั่งผัดไทยแบบหลายร้าน คือคำแพนางบอกว่า ของ you อะอร่อยมากเลยอร่อยที่สุดชาบสัวอืมนี่เดียว กะมันก็มีร้านไทยหลายๆร้านอยู่กับแซ่บแล้ว แต่ว่าร้านทั่วไป เขาจะออกมา adapt อะมามาปรับปรุงมาปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับสำหรับต่างชาติแต่หนูจะทำแบบรสชาติไทยๆเลย ใส่ผักแป้งหนุนนี่นั่นเราจะใส่ไม่เยอะเพราะฝรั่งเขาไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ แต่ว่าหนูมัก แล้วหนูก็ไปทำให้เพื่อน แฟนให้หมูกินเนาะแฟนหมูหนูก็กินนั่งก็บอกว่าแซ่บเพราะว่านั่งก็เป็นฝรั่งคือกัน เอาผัดผัดแท้ๆนี่แหละกลับมาเหมือนละไอตื่น You take all my food.
No, I ain't.
Yeah. ก็ที่เฮ็ดสไตล์แบบบุฟเฟ่จะหกเจ็ดแปดอย่าง เสร็จแล้วก็ แต่ว่าผัดไทยเนี่ยต้องไปทำตรงที่จุดขายเลย อืมอยู่ขายกันสองคน เป็นตะม่วนเนาะตื่นเต้น
What you say?
อ่ะ
Hmm?
I say I wanna make pad thai. I wanna cook pad thai. ใช่ ปะ
Maybe make fried rice lunch tomorrow and pad thai dinner.
เนาะค่ะ
What do you think?
อืม Fine to me. วันนี้เป็นอาหารง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยแซ่บมาก
Sip, sip. You can't have this. This is too hot.
You say Windermere they have farmer market, right? On Friday?
Fridays.
Uh, seem quiet.
Yeah, I didn't see too much people.
We just do like um weekend Saturday, Sunday. That's catch all the crowd.
If we can.
Yep.
See if we can get a spot.
อยู่นำกันสองคนค่ะ ไปใช้กันไปนำกันสองคนเฮ็ดงานกันเลยเฮ็ดงานนำกันสองคน อะไร
You gonna poke me in the eye.
อืม อร่อย
You're, you're talking earlier.
อืม
It's so yummy.
อือหือหมดเลยมันบอกมันแซ่บมากตัว
Mm.
มันแซ่บ Yummy พอเลย Yummy Rose. It's yummy Rose. You love my chicken. Can I have more?
What do you say when I saw his bracelet? I said, that's not.
Okay, I love your breakfast. Okay, thank you.
No. Thank you. I think he says, like, thank you so much. Uh, something. It was like more than normal. It was funny. Like a little adult.
Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, the adult. He's cute. What?
I almost like it.
Mm-hmm. You did all.
You forgot shrimp. I better help you out.
เนี่ยเนี่ยไหนทาง
Final bite.
อ๋อถือถุงผักมาทำไมคะ
You forgot?
<laughs>
Save for next time.
สาวอุดรถือเราต้องไปจัดลาบมาละนี่บักมันละเดี๋ยวมันสีเนาก่อนเดี๋ยวมืออื่นเอาไปจัดลาบมาละเนาะลาบแซ่บๆบอกมันละสีเนาเสียดายเสียดายของ Hi baby boy boy you're so handsome you're so handsome you're so handsome boy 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 โอเคอืม
Wait, sorry.
พังเมิดโอเคค่ะ สาวอุดรกับไอ้เจมส์ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เสื้อฉันเปิด <laughs> แล้วก็คลิปนี้นะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวหนูจะไปทำกับข้าวให้ไอ้เจมส์ก่อน แล้วก็สิไปรดน้ำต้นใหม่ เหมือนฝนจะตก แต่ว่าคือสิบตกแต่คือย้ำตายก่อนนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Cut it off.